สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้เราจะมาดูงานติดตั้งถังเก็บน้ำขนาด 30,000 ลิตรนะครับ8ใบนะครับผมรวมแล้วก็จะประมาณ 240,000 ลิตรนะครับผมโดยที่ถังเก็บน้ำตัวนี้นะครับเราจะตั้งเรียงกันทั้งหมด8ใบนะครับอันนี้เป็นถังที่รอเข้าไปติดตั้งนะครับอันนี้เป็นถังเก็บน้ำนะครับความแข็งแรง จะหนามากนะครับดูอันนี้เป็นถังไฟเบอร์กลาสนะครับผมเดี๋ยวผมพามาดูข้างในโครงการนะครับ8ใบอันนี้คือยังไม่ติดตั้งอันนี้คือรอนะครับรอเขาเตรียมฐานเพิ่มนะครับส่วนฝั่งถังฝั่งทางนี้นะครับอันนี้เราจะเรียงกันยาว8ใบอันนี้คือเราติดตั้งแล้วนะครับโครงการนี้เป็นโครงการที่ติดตั้งที่โรงน้ำแข็งนะครับเป็นโรงน้ำแข็งขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็สั่งถังเก็บน้ำเรามาเก็บสต็อกน้ำดิบก่อนที่จะเข้ากระบวนการผลิตนะครับผมอันนี้มาดูนะครับโดยที่ถังของเราตัวนี้นะครับจะยาวเนี่ยครับจะกว้างนะครับถัง 30,000 ลิตรจะกว้างเนี่ยความกว้างเนี่ย 2.5 เมตรนะครับสูง 2.6 นะครับความสูง 2.6 และความยาวนะครับความยาวของถังนะครับความยาวของถังระยะจากหัวโดมนะครับสุดหัวโดมเนี่ยจะอยู่ที่ 6.5 เมตรนะครับเห็นไหมครับก่อนติดตั้งทีมช่างเราก็จะมีจัดเรียงแถวตีเส้นนะครับจัดวางให้สวยงามนะครับจัดวาง เดี๋ยวผมพามาดูตอนนี้ช่างกำลังทำงานนะครับอันนี้นะครับจะเรียงกันทั้งหมดเลย6ใบได้ก่อนนะครับอันนี้ก็คือว่าหน้าฝนนะครับหน้าฝนก็จะมีฝุ่นมีละอองหน่อยเวลารถขนส่งนะครับอันนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วก็รอให้ช่างชิมขานะครับอันนี้เราติดตั้งเสร็จแล้วช่างกำลังชิมขาอยู่นะครับอันนี้จะเป็น ถังตั้งพื้นนะครับทั้งหมดเลยนะครับช่างเรากำลังเก็บรายละเอียดนะครับ มันจะมีท่อน้ำเข้าอยู่ด้านบนนะครับท่อน้ำเข้าจะอยู่ด้านบนส่วนท่อน้ำออกเนี่ยจะอยู่ด้านล่างนะครับอันนี้เป็นท่อน้ำออกมาตรฐานของเรานะครับขนาด2นิ้วนะครับตัวนี้เป็นเกลียวในนะครับขนาด2นิ้วทางลูกค้าสั่งเป็นเกลียวในมาไอตัวนี้เราเปลี่ยนได้นะครับเราเปลี่ยนได้อันนี้เป็นขนาด2นิ้วนะครับเป็นท่อน้ำออกเนี่ย2ทางแล้วตัวนึงเป็นท่อระบายนะครับตัวนี้เป็นท่อระบาย ก็สเปคความหนาของถังตัวนี้ก็หนาประมาณ8มิลนะครับ8ถึง10มิลนะครับสเปคของถังไฟเบอร์กลาสตัวนี้นะครับผมโอเคอันนี้ก็คือภาพรวมโครงการติดตั้งถังเก็บน้ำนะครับขนาด 240,000 ลิตรของเรานะครับวันนี้ของ M-TECH แล้วก็เรายังมีงานรับประกันต่ออีกนะครับ10 ปีนะครับผมเป็นการเก็บน้ำสะอาดปลอดภัยแล้วก็ถังแบบนี้คือไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับเราไว้ใจได้นะครับผมหากโครงการใดสนใจถังเก็บน้ำกรุณาติดต่อข้างล่างนะครับเรามีเบอร์ให้ติดต่อโอเคคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ